เย้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศภายในงานนะคะ ด้านหลังเนี่ยดูคึกคืนมากนะคะ คนก็กำลังถ่ายภาพเลยกับพี่โปโลโลพร้อมของเพื่อน เพราะว่าวันนี้บริษัทไทก้าร่วมกับศูนย์การค้าเดอะพรอมานาดเนรมิตเอาดินแดนแห่งนี้นะคะ เรียกว่าโปโลโลเนี่ยยึดครองทั้งห้างเลยนะคะ สังเกตว่าเดินไปที่ไหนก็จะเจอกับพี่โพโลโลนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศด้านหลังว่าสนุกสนานกันขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ นี่เลยมานี่เลยค่ะนะคะ น้องๆมาทางนี้เลย โอ้โหดูนะคะ เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหรือยังนะคะ ชอบตัวไหน เด็กๆชอบตัวไหน ชอบโพโลโลอย่าอย่าแกล้งซนมากนะคะ เขาบอกว่าเป็นเพนกวินป่วนกวนทั่วโลกป่วนจริงๆนะคะ สมชื่อ อันนี้พี่ลูปี้ของเรานะคะบ่ายสองนะคะจะมีการเรียกว่าโชว์ อันนี้เขาอยากออกนะคะ มีโชว์สองรอบนะวันนี้มีบ่ายบ่ายสองแล้วก็มีช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีการแสดงละคร โอเคโอเคบ่ายสองไปเจอกันแล้วก็หกโมงครึ่งนะคะ ซึ่งงานของเราจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ สาม มกราคมนี้ในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะ อย่าลืมมาภายในงานของเราเปิดตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ ที่ศูนย์การค้าเดอะพรอมานาดแห่งนี้นะคะ แล้วก็มาเจอกับอังได้กับกิจกรรมแบบนี้นะทุกๆวัน และนี่เลยเรามาถึงไฮไลท์ของเราแล้วอยู่นี่ สวัสดีค่ะ อยู่นี่เลยนะคะ พี่โพโลโลของเรานั่นเองค่ะ พี่โพโลโลสวัสดีหน่อยแล้วทักทายหน่อยนะคะ นี่เลยวันนี้พี่โพโลโลของเราพาเพื่อนมากี่คนมากี่คน อะไรหกหรือห้าหกหรือห้าหกหรือห้านะคะขวัญใจเด็กๆนะคะ และสำหรับวันนี้ใครที่บอกว่าเดินภายในงานของเราเรียบร้อยแล้ว อยากจะได้ของที่ระลึกนะ ด้านนู้นนะ เรามีจำหน่ายของที่ระลึกด้วย แล้วก็มีกิจกรรมให้สำหรับคนที่มาเดินภายในงานด้วยนะ ไปเล่นเกมกันหรือยัง เกมบันไดงูนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมวาดภาพระบายสีด้วยทางด้านโน้นนะคะ และที่สำคัญยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ด้านนี้ฮัลโหล นี่นะคะ เย้ และขอฝากไว้ด้วยละกันสำหรับใครที่มาเดินที่ศูนย์การค้าเดอะพรอมานาดนะช็อปครบตั้งแต่ สองพัน บาทนะคะ ด้านหลังของอังวันนี้สามารถแลกซื้อตุ๊กตาพี่โพโลโลของเราได้ในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจาก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวยังไงไปเจอกับกิจกรรมด้านหน้าเวทีแล้วกันในรอบเวลา สิบสี่ นาฬิกาแล้วก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ของเรากับศิลปินดาราของเรากับพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์นั่นเองเย้แล้ววันที่สองวันที่สามกับคุณแก้มเดอะสตาร์อย่าลืมมาเจอกันนะคะกับงาน New Year Celebration สองพันสิบหก with Pororo ค่ะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย น้องฟิวหันหน้าไปทางนู้นเร็วลูก น้องฟิวไปเล่นฐานอะไรมาไหนเล่าให้พี่อังแล้วก็เล่าให้พี่ๆหน้าเวทีฟังสิ
ค่ะตรงนู้นมาค่ะ ก็มาระบายสีตรงนี้ดู
ไหนได้อะไรมาบ้างไหนโชว์สิคะโชว์พี่โพโลโลหน่อย ได้อะไรมาบ้างอ๋อสำหรับใครที่ไปเล่นเกมนะคะคุณก็จะได้นี่เลยหน้ากากแล้วก็ของรางวัลของสมนาคุณจากพี่โพโลโลพร้อมกับกิจกรรมวาดภาพระบายสีไหนโชว์ฝีมือหน่อยโชว์ฝีมือหน่อยสวยไหมสวยไหมเย้ นะคะโอเคมอบของรางวัลให้น้องเลยค่ะนะคะอ่ะถ่ายภาพหน่อยค่ะเชิญค่ะ เย้นะคะ เป็นไงล่ะนะคะเอาล่ะใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะรอบหน้าไม่แน่นะคะอย่าลืมไปร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราด้วยนะคะ
ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาเล่นเกมบันไดงูยักษ์ค่ะของโพโลโลนะคะ
อย่าเย้
นู่นเดี๋ยวเดิน อ่ะกับฟิวโยน หก สี่เลยอ้วนนี่ นี่
หนูต้องโยน
โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนตุ๊กตาโพโลโลนะคะ แม่ปูเป้นะคะ แนะนำค่ะแต่ละตัว ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้โพโลโลค่ะ เป็นเพนกวินนะ เป็นพระเอกของเรื่อง ตัวนี้ชื่อลูปี้ เป็นตัวบีเวอร์ค่ะ ตัวนี้คลอง คลองเนี่ยเขาจะเป็นเพื่อนสนิทโพโลโลอยู่บ้านเดียวกันกับโพโลโล
นี่
อ่า ตัวนี้ชื่อแพตตี้ เป็นเพนกวินเหมือนกันค่ะ เป็นเพนกวินผู้หญิง <laughs> ตัวนี้ชื่อเอ็ดดี้ เขาจะเป็นนักประดิษฐ์นะ คนนี้เขาทำหุ่นยนต์สร้างหุ่นยนต์ได้ค่ะ
หุ่นยนต์
พี่ชอบตัวเนี้ย
เออแม่ก็ชอบตัวนี้น่ารักเนอะ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
หมี
เป็นหมีคนโลกเหนือ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเป็นหมีขั้วโลกเหนือตัวนี้จะชื่อโพบี้ พี่หมีโพบี้อายุขึ้นมา
ตัวใหญ่ตัวยาว
หมีโพบี้ค่ะ ตัวนี้เป็นหมีใจดี ครบแล้วเนาะ
ครบแล้วจ้ะ
ใช่เขาจะมีนกอีกตัวชื่อแฮร์รี่ แต่แม่แม่ยังไม่เห็นนะ <laughs> ค่ะ
นกแฮร์รี่
Music มา อ่ะเด็กๆมองมาทางด้านนู้นแล้วเต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ